เทคนิคในการขจัดมือที่ สาม ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งใน ห้า ของอเมริกาครับ ก่อนที่เราจะไปขจัดมือที่ สาม นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะว่ามือที่ สาม เขามีความคิดอย่างไรครับ รู้เขารู้เราชนะร้อยครั้งครับ มือที่ สาม มีความคิดอย่างนี้นะครับ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเล่นๆแน่นอนครับ มือที่ สาม ยอมให้สังคมถมถุย ยอมให้สังคมดูถูก ยอมให้สังคมตราหน้า เขาไม่มีทางเข้ามาเล่นๆครับ แต่เกมของเขาคือเขาจะเข้ามาแบบสวยๆ ยอมทุกอย่างอะไรก็ได้ ไม่เป็นไรพี่ พี่มีครอบครัวแล้วหนูก็ไม่เป็นไรขอแค่เวลาเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่น คือเขาตอนแรกเขาเข้ามาเขาจะยอมทุกอย่างครับ เขาจะทำให้แฟนคุณตายใจเป็นความสุขให้แฟนคุณพูดดีๆนะครับ พูดดีๆ เอาใจแฟนคุณเก่ง แล้วก็พยายามเปิดเผยตัวนะครับ ให้คุณรู้ว่าแฟนคุณมีคนอื่นแล้ว เพื่ออะไรจุดมุ่งหมายเขาเขาต้องการที่จะเล่นเกมเพื่อจะจี้ให้คุณปี๊แตก และมือที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะคุมอารมณ์ไม่ได้ ใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตก็จะปี๊แตกใส่คนกลาง ต้องไปเลิกนะเนี่ยต้องมานั่งจับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เลือกมาเดี๋ยวนี้เลย คุณจะเลือกใครนู่นนี่นั่น คือตอนนี้เขาไม่อินกับคุณอยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาอินกับคุณเขาคงไม่มีมือที่สามถ้าเกิดเขายังเลิกคุณไม่ได้ เขาก็อาจจะบอกว่าโอเค เดี๋ยวเลิกให้ แต่จริงๆแล้วก็ยังติดต่อกันแหละ น้อยคนที่จะแบบว่าตัดได้ขาดนะครับ แต่ส่วนใหญ่พอคุณบอกว่าให้เลือก เขาก็บอกว่าเขาเลือกฝั่งนู้นนะครับ คุณจะอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ เขาไม่สนใจ ดังนั้นจุดนี้คุณไม่มีอำนาจต่อรองครับ อย่าไปต่อรองเด็ดขาด อันนี้คือเทคนิคข้อแรกนะครับครูสอนไปเลย ก็คือห้ามต่อรองครับ ห้ามให้เขารู้ว่าคุณรู้ว่าเขามีมือที่สาม เพราะมันจะทำให้งานของคุณอะยากมากขึ้นเลย แล้วเป็นการผลักเขาเข้าไปอีกต่างหากนะครับ แล้วพอมือที่สามรู้ว่า เอ้ย มันจี้คุณได้ มันทำให้คุณปี๊แตกได้ มันจะทำอีก โดยการที่จะโพสต์ยั่วคุณนะครับ เพราะคุณจะเป็นแฟนตัวยงของมือที่สาม และแฟนที่สามก็จะเป็นแฟนตัวยงของคุณครับ ต่างคนต่างส่องครับ ต่างคนต่างส่อง ต่างคนต่างส่องแล้ว กดตัวเองให้ต่ำยกอีกฝ่ายหนึ่งให้สูง กดตัวเองให้ต่ำยกตัวอีกฝ่ายหนึ่งให้สูงตลอดเวลา พอคุณยิ่งเห็นมันโพสต์มีความสุขมากสวยขึ้น ดีไม่ดีโพสต์ว่าไปเที่ยวกับแฟนคุณเนี่ย โอ้โห คุณจะอยู่ยิ่งอยู่ไม่ได้ คุณจะยิ่งไปวินแฟนคุณ วินวินจนเขาอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนแรกเขาว่าเออจะกลับมาอยู่แล้ว แต่ว่าโอ้ นี่กลายเป็นว่าเป็นผีบ้ามากขึ้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นโคตรนางฟ้าเลย เป็นโคตรความสุขเลย คุณคิดว่าเขาจะเลือกใครครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคุณตกหลุมพรางของมือที่สามครับ มือที่สามมันจี้ให้คุณปี๊แตก วิธีการแก้ไขคุณจะต้องกลับครับ กลับด้าน โดยข้อแรกที่ครูบอกไปแล้ว ห้ามให้เขารู้ว่าคุณรู้ว่าเขามีมือที่สาม สองคุณไปปรับลุคก่อนของคุณนะครับ พอมือที่สามมันสองคุณอยู่แล้ว ปรับลุคให้สวยขึ้นหุ่นดีขึ้น รวยขึ้น แต่งตัวดีขึ้น แต่งหน้าดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมด แล้วก็โพสต์ความก้าวหน้าความสวยของคุณ สาม คุณทำดีกับแฟนคุณ ทำดีกับแฟนคุณ ทำดีกับแฟนคุณ มือที่สามก็จะรู้สึกว่า เอ้า ทำไมคุณไม่ปี๊แตกสักที แล้ว เฮ้ย ทำไมดูเหมือนว่าแฟนอะทำไมไม่เลิกกับคุณสักที ก็ในเมื่อตอนนี้คุณสวยขึ้นแล้ว คุณรวยขึ้นแล้ว คุณหุ่นดีขึ้นแล้ว แต่งตัวดีขึ้นแล้ว แฟนคุณอาจจะเลิกคุณง่ายๆเหรอ รู้สึกว่าตอนนี้ คุณนะเริ่มมีเสน่ห์กับแฟนคุณแล้วแล้วคุณยังทำดีกับแฟนอีกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยสองจิตสองใจคราวนี้มือที่สามจะอยู่ไม่ได้ครับมือที่สามจากที่เขาอยากให้คุณปี๊แตกมือที่สามมันจะปี๊แตกเองแล้วถ้าเกิดคุณนิ่งมากพอเดี๋ยวมือที่สามมันจะระเบิดครับพอระเบิดคราวนี้แฟนคุณจะกระโดดจากมือที่สามกลับมาหาคุณครับ อันนี้คือวิธีการขจัดมือที่สามครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เทคนิคลึกๆคุณแนะนำไปทบทวนได้ในคอร์สยาพิษขจัดมือที่สาม Dark Poison ครับ คลาสนี้จะทำให้มือที่สามจิตตกถึงขนาดไปพบจิตแพทย์ครับวันนี้ถ้าคุณไม่รีบคุณสามารถใช้เทคนิคที่ครูสอนตรงนี้ได้เลยแต่ครูจะยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่ามือที่สามท้องล่ะคราวนี้นะครับคุณจะผูกพันภาระตลอดชีวิตครับคุณก็จะทุกข์ทรมานตลอดชีวิตดังนั้นถ้าเกิดอยากได้ยาแรงครูแนะนำไปทบทวนในคอร์สครับแต่ถ้าเกิดคุณรอได้ทำตามนี้ได้ผลแน่นอนครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันทีไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมองและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ